วันนี้โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยของเรา มีข่าวที่น่ายินดีคือ นักเรียนของเราได้รับรางวัลเด็กดีมีจิตสาธารณะระดับจังหวัด คือเด็กหญิงสรัญญาสำรวย และเด็กหญิงเอมอร สิทธิสิริ ทางรายการข่าวเที่ยง ที เอส แอล ขอแสดงความยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ
อ้าว นี่ไงคนดังของพวกเราสุดยอดจริงๆเลย พวกเราจะเอาพวกเธอเป็นตัวอย่างนะ
นี่พวกเธอ ลืมปิดน้ำกันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ลืม แต่ขี้เกียจ เธอเป็นคนดีไม่ใช่หรือไง ก็ปิดเองสิ
ใช่ ไม่ใช่น้ำบ้านฉันสักหน่อยทำไมฉันต้องปิด นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนจบไปแล้วเนาะ วิชาเหมือนสินค้า วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า ทำเสร็จแล้วไปส่งบนโต๊ะครูนะคะ แก้วกับแพรวออกมาหาครูหน่อย
อุ๊ยอารมณ์เสียว่ะ เป็นอะไรอ่ะ ฉันว่านะ ต้องเป็นยายขวัญแน่ๆเลยที่เอาเรื่องนี้ไปฟ้องครู
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไม่อย่างนั้นอ่ะ คุณครูจะรู้ได้ไงล่ะ
กลางวันนี้เราจัดการมันดีไหม
ก็เอาสิ อยากเป็นคนดีคนเด่นนะใช่ไหม แล้วเราจะได้เห็นดีกันยายขวัญ
เป็นคนดีนะใช่ไหมขวัญ ความดีของแกจะทำให้แกเจ็บตัว ปะ
ขวัญขวัญขวัญคุณแม็กอะให้มาตามเธอไปที่ห้องนาฏศิลป์อนุบาลอะตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยไปเร็ว
ฮะเดี๋ยวนี้เหรอ เดี๋ยวเราขอเก็บขยะตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเรารีบไป
ไปเลยไปเลยอย่าทางนี้เราจัดการเอง
งั้นเราไปก่อนนะ
โอ๊ย ปะไปเรียนกันเถอะ
แล้วขยะตรงนี้ล่ะ
ช่างเป็นแหละฉันไม่ได้เป็นคนทิ้งนี่
อ่าเมื่อเช้าครูให้งานไว้เสร็จยังคะนักเรียน เสร็จทุกคนนะคะ อ่าแล้วนั่นฝันหายไปไหนเนี่ยใครเห็นฝันบ้าง
น้อง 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 น้องเป็นไงบ้าง น้อง น้อง
แก้ว แก้ว น้องเธอลื่นล้มหัวแตก ตอนนี้อยู่ห้องพยาบาล
จะมองฉันไหม ฉันไม่เกี่ยวนะ
ครูคะน้องหนูเป็นไงบ้างคะ แฮมแฮม
ใจเย็นลูกใจเย็นแป๊บหนึ่งนะใจเย็นก่อน เมื่อกี้น้องเธอล้มที่หน้าห้องนาฏศิลป์ของอนุบาลเนี่ย ตรงบันไดทางลง โชคดีนะที่เพื่อนเธอเนี่ยมาทัน มาเห็นน้องเร็ว ถ้ามาส่งช้ากว่านี้ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรบ้าง มากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม เดี๋ยวครูดูเอง ดูดูน้องเอง เธอสองคนขึ้นห้องก่อนนะ เดี๋ยวครูดูดูน้องเองไม่เป็นไร ฝากขึ้นห้องก่อน
ขอบใจเธอมากนะขวัญ ถ้าวันนี้ไม่ได้เธออะน้องเราจะเป็นตายร้ายดีไงก็ไม่รู้ แล้วก็ขอโทษเธอด้วยนะ
เธอจะขอโทษฉันทำไม
ทั้งหมดอะมันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันอะตั้งใจจะทำให้เธอล้ม แต่กลับเป็นน้องของฉัน ที่มารับเคราะห์แทน ขอโทษเธอจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกแก้ว อย่าคิดมากสิ ฉันไม่โกรธเธอหรอก
งั้นต่อไปนี้ฉันจะช่วยเธอทำความดีเพื่อโรงเรียนของเรานะ
ได้สิ
ขอบใจเธอมากนะขวัญ การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอ่ะมันมีความสุขอย่างนี้นี่เองเนอะ
ใช่เลยแก้ว ถึงแม้การที่เราทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ย มันจะไม่ได้อะไรเลย แต่สิ่งที่ได้คือโรงเรียนของเราน่าอยู่มากๆเลยนะ
จริงด้วยขวัญ